นะคะอ๋อจะเจอฝันดีเรื่องหวยโอเคถ้าพี่จะให้หวยเพื่อนๆทั้งหมดที่เป็นเพื่อนพี่จริงๆเนี่ย400กว่าคนได้ไหม ถ้าพี่ให้หวยนะคะ พี่ให้หวยแค่ไม่กี่ตัว3ให้เลข3ตัวนะ ดูพร้อมกันมีคนถามมาหลายคนอ่ะให้กันละกัน อ่ะฟังนะ พี่ซื้อเลขนี้พันคูณพันนะคะ3ตัวพันคูณพัน อ่ะ คนไหนแคปได้ก็แคปนะ พี่ให้โดยที่พี่อยากให้ทุกคนร่ำรวยพร้อมกันนะคะ คือพี่มีความหวังมากวันนี้เพราะมันเป็นวันเกิดพี่แจ็คนะคะอ่ะ เพราะมันเป็นวันเกิดพี่อ่ะพี่ให้นะคะ พี่ให้เลขเลยนะ แคปเลยนะ คือตัวนี้นะคะพี่แจ็คซื้อเลข3ตัวนะคะเลข3ตัวเนี่ย631 637 639 638 683นะ501 512 743 763พี่แจ็คซื้อพันคูณพัน นะคะ และอีเลขพวกนี้พี่คาดว่าออกแน่นอนก็มีนะคะไม่ล่างก็บนมี1331 323 23 3993 1221 3773 13 6383 21 93 41 3 36นะคะส่วนตัวเลขเบิ้ลถ้าเพื่อนๆถามว่าเลขเนี้ยวันอาทิตย์หวยออกวันอาทิตย์จะต้องมีเลขหาบแน่นอนถ้าคุณคิดแบบนั้นมันก็มีให้ช้อยให้เลือกระหว่าง611 722หรือออก11 22 33 99นะคะส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งที่พี่ตั้งใจนะคะมันมีคนตายนะคะคนตายเนี้ยเขาอยู่ห้องเลข318นะคะเลข318นะคะคนตาย ทีเนี้ยคนตายโควิดนะคะแล้วก็ตายอย่างทรมาน มาดูเนี่ยนะคะเลขกำลังวัน เลขข้างขึ้นเลขข้างแรม ข้างขึ้นก็คือวันที่1วันที่1ของทุกงวดอันนี้วันที่16ของทุกงวด มาดูเป็นส่วนประกอบ แต่ถ้าจะให้ดูจริงๆวันอาทิตย์เราดูตรงนี้ แต่ดูตรงนี้ปุ๊บถ้าเราไม่มั่นใจเรามาดูวันที่1หรือวันที่16ทีนี้วันอาทิตย์เนี้ย เราวันอาทิตย์เนี้ย หวย เมื่อกี้พี่บอกว่าอุ้ยทำไมกูชอบเลขดีจังวะ318เพราะว่าวันอาทิตย์ เลขห้องมี3มี1มี8แต่งวดนี้วันอาทิตย์หวยออกวันอาทิตย์มี5 5มีค่ะมี5มี5มี5แต่คุณต้องดูตรงนี้พี่แจ็คก็ซื้อตั้งแต่352 154 829ซื้อ812 941อะไรอย่างเงี้ยพี่ซื้อแบบเนี้ยค่อยไปค่อยมานะคะพี่ก็เลยคิดว่างวดนี้หวยออก1 4 1 4จบนะคะ ไป <coughs> พี่ให้แค่นี้ นะคะเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ